สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอมมีข่าวดีมาฝากค่ะ ตอนนี้นะคะทางเว็บไซต์ Etsy ค่ะ เขาเปิดรับคนไทยนะคะ ให้เราสามารถที่จะเปิดร้านค้าบนเว็บไซต์ Etsy ได้แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่รอในการที่จะเปิดร้านค้าบนเว็บไซต์ Etsy ไม่ควรพลาดคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะแอมต้องบอกว่าคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะคะ เนื่องจากว่าแอมจะมีทั้งในช่วงแรกเป็นการเกริ่นเกี่ยวกับ Etsy นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าในเว็บไซต์ Etsy เนี่ยเขาเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไร ขายอะไรได้บ้าง ขายอะไรไม่ได้บ้างนะคะ แล้วมาถึงขั้นตอนในการคิดค่าธรรมเนียมนะคะว่าคิดค่าธรรมเนียมยังไง แล้วจะต้องทำการสมัครยังไง ตั้งค่าการชำระเงินยังไงนะคะ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจในเรื่องของ Etsy นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดู time stamp ที่แอมแปะเอาไว้ได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่รู้จักเว็บไซต์ Etsy นะคะ เว็บไซต์ Etsy ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มในการขายสินค้าออนไลน์นะคะ ระดับโลกเลยนะคะ ซึ่งคนที่เขาเข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ Etsy ค่ะ มีมากถึง สามสิบสี่ ล้านคนเลยนะคะ ซึ่งลูกค้าที่เข้ามาในเว็บไซต์ Etsy นี้ค่ะ เขาจะมามองหาสินค้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ มีความ unique มีความแตกต่าง หรือเป็นเหมือนของขวัญพิเศษที่เขาไม่สามารถไปหาจากเว็บไซต์อื่นๆได้ ออกแนวความคิดสร้างสรรค์หน่อยนะคะ เขาจะเข้ามามองหาที่เว็บไซต์ Etsy ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะลงขายสินค้าบนเว็บไซต์ Etsy ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายแพงไหม เขาคิดค่าธรรมเนียมยังไงนะคะ ตรงนี้ค่ะทาง Etsy นะคะ เขาให้เราเปิดร้านค้าได้ฟรีนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเป็นรายเดือนเหมือนอาบางเว็บไซต์ บางเว็บไซต์เราจะต้องจ่ายต่อเดือน สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า Etsy ค่ะเราสามารถที่จะเปิดร้านค้ากับเขาได้ฟรีนะคะ โดย Etsy เขาจะคิดค่าธรรมเนียม transaction fee ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายความว่าเวลาที่สินค้าขายได้แล้ว Etsy เขาจะหักค่าธรรมเนียมของเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากยอดขายของเรานะคะ แล้วก็เวลาที่เราลงสินค้าแต่ละชิ้นค่ะ เขาจะคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ซึ่ง ศูนย์จุดสอง ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะลงสินค้าอยู่บนเว็บไซต์เขาได้นานถึง สี่ เดือน แต่สิทธิพิเศษมากกว่านั้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สมัครผ่านลิงก์ที่แอมจะแปะเอาไว้ให้นะคะ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการลงขายสินค้าบนเว็บไซต์ Etsy ฟรีถึง สี่สิบ รายการด้วยกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัคร Etsy นะคะ อย่าลืมสมัครผ่านลิงก์ที่แอมแปะเอาไว้ให้นะ ถ้าเกิดว่าใครไปสมัครผ่านเว็บไซต์ Etsy โดยตรงจะไม่ได้รับสิทธิพิเศษนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสินค้าที่เราสามารถลงขายบนเว็บไซต์ Etsy มีอะไรบ้างค่ะ เราสามารถแบ่งสินค้าที่ลงขายใน Etsy ได้ สาม หมวดหมู่ด้วยกันค่ะ หมวดหมู่ที่หนึ่งนะคะก็คือสินค้า handmade ค่ะ สินค้า handmade ในที่นี้นะคะจะเป็นทั้งสินค้าที่จับต้องได้นะคะ เช่นงานฝีมือต่างๆนะคะ รวมถึงสินค้าที่จับต้องไม่ได้ เช่นงาน digital product ด้วยนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะลงขายในเว็บไซต์ Etsy ได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ เป็นหมวดหมู่สินค้าเกี่ยวกับ Craft Supply ค่ะ Craft Supply นะคะ ก็คือชิ้นส่วนที่หรือวัสดุอุปกรณ์ที่เราเอาลงขายเพื่อให้ลูกค้าเอาไปใช้ในการทำงานฝีมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มด้ายลูกปัดนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ Etsy ได้ค่ะ หมวดหมู่ที่สามนะคะก็คือ Vintage ค่ะ Vintage ตรงนี้นะคะคือสินค้าที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ เราสามารถที่จะนำสินค้า Vintage มาขายบนเว็บไซต์ Etsy ได้ค่ะ ค่ะก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่ามีสินค้าอะไรบ้าง หมวดหมู่ไหนบ้าง ที่เราสามารถลงขายบนเว็บไซต์ Etsy ได้นะคะ คราวนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วสินค้าอะไรที่ลงขายบนเว็บไซต์ Etsy ไม่ได้นะคะ นั่นก็คือสินค้า Reselling นั่นเองค่ะ สินค้า Reselling เป็นยังไงนะคะ ก็คือสินค้าที่เราไม่ได้ออกแบบเอง ไม่ได้ไม่ได้ผลิตเองนะคะ ซึ่งตรงนี้จาก part ที่แล้วนะคะสินค้าที่เราสามารถลงขายได้มี สาม หมวดหมู่ด้วยกัน ก็คือหมวดหมู่ handmade นะคะ แล้วก็ craft supply กับ vintage นะคะ ในส่วนของ Reselling ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกมาลงได้ในหมวดหมู่ของ craft supply กับ Vintage เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะเอากระเป๋าชาวเขาที่เป็นงานฝีมือที่คนอื่นเขาทำมาลงขายในหมวดหมู่ handmade ตรงนี้จะถือว่าเป็นการผิดกฎของ Etsy ค่ะ
ในคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆสมัครเว็บไซต์ Etsy กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าใครที่ไม่ได้สมัครผ่านลิงก์นะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิพิเศษฟรีตรงนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะให้เรามาที่ Etsy Registry นะคะ จากนั้นนะคะ มาที่ Sell on Etsy ค่ะ แล้วก็มาที่ Get Start ค่ะ ให้เรา Continue จากนั้นนะคะ เขาก็จะให้เราตั้งค่า สังเกตว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ทาง Etsy เขาจะไม่มีประเทศไทยให้เลือกอยู่พักใหญ่ๆนะคะ นานเหมือนกันนะคะ ที่ทาง Etsy เขาไม่มี Thailand ให้เลือก แต่ว่าตอนนี้มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือก Thailand แล้วก็มาที่ Save and Continue ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็ให้เราใส่ Shop Name นะคะ ซึ่ง Shop Name ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถรู้ได้ว่าสินค้าของเราอะค่ะ จะขายเป็นสินค้าแนวไหนนะคะ Shop Name เนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆกับแบรนด์นะคะ เพื่อที่ลูกค้าเขาจะได้รู้ว่าเวลาที่เข้ามา ในร้านค้าของเรา ร้านค้าของเราขายสินค้าอะไร ซึ่งถ้าเกิดว่า Shop Name เนี่ยสามารถที่จะบ่งบอกอะไรที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเรามันก็ง่ายนะคะนะคะ โดยเขากำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมี สี่ถึงยี่สิบ ตัวอักษรนะคะ แล้วก็ต้องไม่มี ตัว อักษรพิเศษนะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ ถ้าเขาติ๊กถูก แปลว่าชื่อนี้ผ่านนะคะ มาที่ Save and Continue ค่ะ จากนั้นนะคะ เราสามารถที่จะ ลงสินค้านะคะ ได้เลยนะคะ ค่ะ ในการลงขายสินค้าชิ้นแรกนะคะ เริ่มต้นมาที่ Add a Photo ค่ะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพ สินค้าที่เราต้องการลงขายนะคะ ซึ่งรูปภาพตรงนี้ค่ะ ด้านกว้างจะต้องมีขนาด สองพัน พิกเซลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถึง สองพัน พิกเซล ตรงนี้มันจะมีเครื่องหมาย เป็นเหมือนเครื่องหมายตกใจนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปแก้ไขรูปภาพนั้นก่อน รูปภาพถึงจะผ่าน อย่างเงี้ยถือว่ารูปภาพนี้ผ่านแล้ว ซึ่งจริงๆเขาก็แนะนำให้เรามีใส่หลายๆรูป แต่ว่าอันเนี้ยแอมใส่รูปเดียวเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็ ตรงนี้มันจะเป็นรูปที่โชว์อยู่ด้านหน้าของ Etsy เลยนะคะ ค่ะ มาถึงตรงนี้เป็นวิดีโอค่ะ วิดีโอตรงนี้เขาให้เราสามารถที่จะใส่ คลิปวิดีโอ ห้าถึงสิบห้า วินาที เพื่อที่ว่าจะโชว์สินค้าของเราให้สินค้าของเรามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสามารถที่จะทำคลิปวิดีโอใส่เข้าไปด้วยก็ดีนะคะ แต่ว่าอันนี้ทำเป็นตัวอย่างก็เลยยังไม่ได้ใส่วิดีโอเข้าไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Title นะคะ Title ตรงนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้แอมเคยมีทำคลิปสอนเอาไว้ เดี๋ยวแอมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เนาะนะคะ Title จะเป็นเกี่ยวกับชื่อของสินค้า ซึ่งเพื่อนๆควรที่จะ ให้ความสำคัญกับ keyword นะคะ คือคำค้นหาว่าลูกค้าที่เขาเข้ามาดูสินค้าของเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เขาค้นหาด้วย keyword อะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีความสำคัญมากๆ ก็จะต้องไปทำการบ้านในเรื่องของ keyword ด้วย ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้แอมมีสอนในเรื่องของเครื่องมือในการหา keyword ด้วยนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ เขาก็จะถามว่าใครเป็นคนทำสินค้ารายการนี้นะคะ เราเป็นคนทำเอง หรือว่า a member of shop ก็คือคนในร้านค้าของเรานะคะ เราซื้อมาจากบริษัทอื่น หรือซื้อมาจากคนอื่น ซึ่งแอมเลือกเป็น another company นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นสินค้าที่ เป็น supply คือเอาไปใช้ทำงานอื่นต่อ นะคะ หรือว่าเป็นสินค้าที่เสร็จแล้วของแอมเลือก a supply นะคะ แล้วก็เลือก ตรงนี้ เลือกปีให้ตรงนะคะ เพื่อที่ว่าสำหรับใครที่จะขายเป็นวินเทจเพื่อนๆก็ต้องเลือกปีที่มันเป็นวินเทจนะคะ แต่แอมเลือกเป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตัว category ก็เลือกหมวดหมู่ที่ ให้ตรงกันกับสินค้าของเรานะคะ อย่างตรงนี้สินค้ารายการนี้ของแอมเป็นผ้านะคะ ก็ใส่ craft เข้าไปค่ะ ถ้าเกิดว่า craft ไม่เจอนะคะ เราก็มาดู fabric นะคะ อย่าง fabric เจอเราก็เลือกเป็นรายการว่าเป็นหัวข้อ fabric ซึ่งตรงนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะ ดูว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็ค่อยมาใส่ในหมวดหมู่ตรงนี้เลือกให้ตรงนะคะ พอเราใส่หมวดหมู่แล้ว แต่ละคนเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ รายละเอียดที่จะต้องใส่ไม่เหมือนกันนะคะ เราจะเลือกในส่วนของ Set up to five ทั้งหมด ห้า อันนะคะ เราเลือก อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับผ้าของเราทั้งหมด ห้า อัน ค่ะ เลือกครบแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามีเครื่องหมายดอกจัน แปลว่าเราต้องลงให้ครบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น optional นะคะ แปลว่าถ้าเกิดเราสามารถใส่รายละเอียดเข้าไปได้ เราก็คือใส่เข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราใส่เข้าไปไม่ได้ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตัว optional แปลว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องหมายที่มีดอกจันคือต้องใส่นะคะค่ะ ในการ renewal option ตรงนี้ก็คือเวลาที่เราลงสินค้าค่ะ เขาจะมี สอง แบบคือแบบ automatic นะคะ หรือแบบ manual แบบ automatic เนี่ยเขาจะ รัน เอ่อไอตัว ศูนย์จุดสอง ยู เอส ดอลลาร์เขาจะอยู่ได้ สี่ เดือน พอครบ สี่ เดือนปุ๊บ automatic ถ้าเราเลือกแบบนี้ทาง Etsy เขาจะลงให้เรา auto นะคะ ซึ่งแอมแนะนำ เลือก auto เพื่อที่สินค้าของเราจะได้ต่อเนื่อง แล้วก็ถ้าสินค้าแบบจับต้องได้ให้เลือก Physical นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็น Digital Product ก็ให้เลือกเป็น Digital นะคะ จากนั้นค่ะ ในส่วนของ Description นะคะ เราก็ลงรายละเอียดของสินค้า ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเราลงไปนะคะ แท็กตัวนี้จะเป็น keyword ค่ะ keyword ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเรานะคะ ซึ่งเขาให้ใส่ได้สูงสุดทั้งหมด สิบสาม แท็กด้วยกันค่ะ ตรงนี้ก็พยายามใส่ให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ Material ก็คือสินค้าตัวนี้ทำมาจากวัสดุอะไรวัตถุดิบอะไรนะคะ ก็ใส่รายละเอียดเข้าไป แล้วก็ใส่ราคาค่ะ แล้วก็ตรงนี้ใส่จำนวนนะคะ ในส่วน add variation สำหรับคนที่มีหลายไซส์หลายสีนะคะ หรือว่าหลายลายในแบบเดียวกัน ตรงนี้ก็สามารถที่จะมา add ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ shipping นะคะ ให้เลือก country of origin เป็น Thailand แล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์เข้าไปนะคะ processing time ก็คือเขาถามว่าเราใช้เวลาในการเตรียมสินค้าก่อนจัดส่งกี่วันนะคะ แอมเลือกเป็น หนึ่ง วันนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ตรงนี้เราอาจจะเลือกเป็น หนึ่งถึงสอง วันก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะก็มาดูในกรณี Thailand ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าอยู่ประเทศไทยนะคะ ลูกค้าจะได้รับของกี่วันนะคะ ก็แอมเลือกเป็น สองถึงสาม วัน แล้วก็เลือกเป็นฟรีชิปปิ้งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นประเทศอื่นๆนะคะ แอมก็เลือกเป็น สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน คือเราจะส่งแบบ e-packet นะคะ แล้วก็แอมเลือกเป็นฟรีชิปปิ้งเนื่องจากแอมเอาค่าส่งรวมกับค่าสินค้าเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้จะมาดูในส่วนของ Return and Exchange นะคะ มันเป็นเงื่อนไขที่ทาง Etsy เขากำหนดเอาไว้เกี่ยวกับการคืนสินค้านะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีเป็นแบบ simple policy นะคะ เราก็สามารถ apply แบบ simple policy ได้ ก็คือเป็นการคืนสินค้าภายใน สามสิบ วัน แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเปลี่ยนก็คลิก change policy ถ้าเกิดโอเคแล้ว save and continue นะคะ หรือเราสามารถที่จะเข้ามาดู preview ได้นะคะ preview ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ถ้าโอเคแล้วเราก็มาที่ save and continue ค่ะ โอเค ตรงนี้เขาก็บอกว่าเราได้มีการลงขายสินค้าชิ้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้เรามาที่คลิกที่ how you will get paid นะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ พอมาหน้านี้นะคะ ค่ะ พอเราเป็นเลือกเป็น Thailand นะคะ เขาก็จะบอกให้เรา connect your Payoneer account นะคะ เราก็มาที่ connect your Payoneer account นะคะ
Already have a Payoneer account นะคะ ตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี Payoneer เดี๋ยวแอมแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็จะมีคลิปสอนวิธีการสมัครอยู่นะคะ คลิก Agree ค่ะ คลิกโอเคค่ะ ตรงนี้ก็คือบัญชี Payoneer ของเราได้มีการเชื่อมโยงกับตัว Etsy เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เขาให้เรา verify your ไอ ดี ค่ะ เลือก Thailand นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Identity Card นะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาเลือกที่ Choose File นะคะ จากนั้นมาที่ Save ค่ะ ตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าเอกสารการยืนยันตัวตนของเราได้มีการเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการ set up บิลนะคะ เริ่มต้นให้เรามาที่หน้าที่ตรงรูป shop นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ บิลตัวเนี้ยเขาเอาไว้ให้เราจ่ายในส่วนของค่าธรรมเนียมนะคะ เวลาที่เราขายสินค้าได้แล้ว เขาจะหักค่าธรรมเนียมจาก credit card นะคะ หรือว่าเราสามารถใส่เป็นบัตรเดบิตที่มีการลงทะเบียนว่าสามารถทำการชำระเงินผ่านทางออนไลน์ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะให้ใส่เลขที่บัตรนะคะ วันเดือนที่หมดอายุ ปีที่หมดอายุนะคะ ซี ซี วี ตรงนี้ก็คือเป็นเลขท้าย สาม ตัวด้านหลังบัตรค่ะ ชื่อที่ปรากฏบนหน้าบัตรค่ะ Country ตรงนี้นะคะ ก็คือใส่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็ใส่เป็นบ้านเลขที่ตามใบแจ้งหนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นในส่วนของอในกรณีถ้าเกิดว่าใครมีเป็นอาคารอยู่คอนโดตรงนี้ก็จะใส่ในส่วนตรงนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นอำเภอจังหวัด รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแท็ก แท็กตรงนี้ก็คือถ้าเราสมัครในรูปแบบของบุคคลธรรมดา เราสามารถที่จะใส่เป็นเลขที่บัตรประชาชนได้ค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราใส่ข้อมูลครบทั้งหมดแล้วนะคะ ให้เราคลิก Save and Continue ค่ะ ในหน้านี้นะคะ ทาง Etsy เขาต้องการที่จะป้องกันความปลอดภัยให้กับเรา บางครั้งก่อนหน้านี้เราน่าจะเคยเจอว่ามีบัญชีที่เคยโดนแฮ็กใช่ไหมคะ ก็คือบางคนน่ะเขาอาจจะใช้วิธีการแฮ็กระบบข้อมูล เข้าไปใช้บัญชีของเรา แล้วเราเอาไม่สามารถที่จะไปลงขายบัญชีของเราได้ ซึ่งตรงนี้ค่ะทาง Etsy เขาก็เลยมีการทำระบบป้องกัน สอง ชั้นนะคะ ก็คือเวลาที่ มี มีการเข้าเครื่องใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องมีการส่ง เอส เอ็ม เอส เหมือนเป็นการให้ ยืนยันตัวตนป้องกันความปลอดภัยให้นะคะ เหมือนคล้ายๆกับถ้าเกิดว่าเขาค้นพบว่าเป็นสแกมเมอร์หรือว่าเราไปใช้เครื่องแปลกๆที่เขาไม่คุ้นอย่างเงี้ยค่ะ Etsy เขาก็จะป้องกันความปลอดภัยให้กับเรานะคะ ตรงนี้ก็คือเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส คือเขาให้เราเลือกว่า ให้เขา ส่งยืนยันข้อมูลโค้ดเนี้ยมาทางไหนนะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส โทรศัพท์มือถือหรือว่าตัวแอปนะคะ เลือกเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะ จากนั้นคลิก continue ค่ะ แล้วก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ประเทศไทยเป็นรหัส หกหก นะคะ Enter แล้วก็คราวนี้ก็ send code ค่ะ เขาก็จะส่งตัวรหัสโค้ดมา ในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เราก็เอาตัวโค้ดนั้นเข้ามากรอก จากนั้นคลิก continue ค่ะ พอมาถึงหน้านี้ค่ะ เขาบอกว่า บัญชีของเรานะคะ ได้รับการป้องกันแบบสอง สองขั้นตอน สองชั้น คือมีการยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่า เขาแนะนำให้เราเซฟตัว backup code เอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็เพื่อนๆ แต่ละคนก็จะมี backup code ไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็ให้เราเซฟเอาไว้ หรือหรือว่า copy code อันนี้เอาไว้นะคะ เสร็จแล้วคลิก Open Your Shop ค่ะ Your shop is open for business โอเค got it อ่า โอเค ตรงนี้ก็เป็นอันว่าเราได้มีการเปิดร้านค้ากับทาง Etsy เรียบร้อยแล้วนะคะ